สี่สิบ ปีของคู่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยบททดสอบจากความยากจน เจ็บป่วยและภาระมากมาย แต่สองตายายคู่นี้ไม่เคยปล่อยมือจากกัน ในวันที่โลกทั้งใบสั่นคลอน ความรักของพวกเขากลับยิ่งมั่นคง และกลายเป็นพลังให้ก้าวต่ออย่างไม่ท้อถอย
วิชาญพวงสุวรรณ พวงสุวรรณ ก็
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบห้ายังเจ็ดสิบหก
มีโรคประจำตัวไหมครับ
ก็มีเบาหวานความดันอะไรเงี้ย ก็นัดที่แล้วหมอนัดวันที่ยี่สิบสี่ ตังค์ไม่มี เลยไม่ได้ไปหาหมอเลย
วัตนีพวงสุวรรณ วัย หกสิบแปด ปี คือคู่ชีวิตของตาวิชาญ แม้จะอ่อนกว่าสามีถึง แปด ปี แต่สุขภาพของคุณยายในวันนี้ก็ไม่แข็งแรงมากนัก
แต่ยายมีเยอะโรคประจำตัวยายมีโรคไตโรคเบาหวานโรคความดันไขมัน
โอ้แล้ว
ก็ยายเป็นสมองตีบมาครั้งอ่ะ
อืมแล้ว
เมื่อเมื่อต้นปีเนี่ยแหละ
วัชราพรพวงสุวรรณวัย สามสิบหก ปี ลูกสาวเพียงคนเดียวของตาวิชาญและยายวัตนี เธอพิการทางสมองมาตั้งแต่กำเนิด ส่งผลให้พัฒนาการทางร่างกายและจิตใจล่าช้า โดยเฉพาะด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แม้วันนี้จะโตเป็นผู้ใหญ่ในทางร่างกาย แต่จิตใจยังคงเปราะบาง และต้องการการดูแลจากพ่อแม่ทุกลมหายใจ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองสิบ สองเอ็ด
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็หากับข้าวกับปลาไว้ให้เขาก็หากินเองอะไรใส่ตู้ไว้ให้เขาก็หากินเองตักกินเองได้นั่นเอง
เป็นภาวะออทิซึมก็คือมีปัญหาทางด้านสมองใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาสื่อสารหรือว่าใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กวัยคนวัยปกติไหมครับ
ได้ได้คุยกับใครแล้วเนี่ยได้รู้รับรู้เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ตามองเห็นไหม เห็นสองข้างไหม
ไม่เห็นค่ะ
วันนี้กินข้าวกับอะไรจำได้ไหมครับ
ผัดซีอิ๊วค่ะ
ซีอิ๊วใครทำให้กินครับ เนอะคุณแม่ อืม เขาสามารถไปใช้ชีวิตกับสังคมภายนอกได้ไหมครับ ออกไปนอกบ้านไปสื่อสารกับคนได้ไหม
ไม่ไม่ได้อะ ไม่ได้
เป็นยังไงครับ
เนี่ย
ทำไมถึงไม่ได้
ขึ้นลงเดินไกลไม่ได้
บ้านไม้หลังใหญ่หลังนี้ เดิมเป็นสมบัติของพ่อแม่ตาวิชาญ แต่เมื่อคุณพ่อคุณแม่จากไป พี่น้องแต่ละคนก็เข้ามาแบ่งพื้นที่กันไป ส่วนของตาถูกจัดสรรไว้เพียงเล็กน้อย เป็นห้องเล็กๆที่ถูกกั้นขึ้นในมุมหนึ่งของบ้าน แม้เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน เพราะลูกคือโลกทั้งใบ และคือเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่ยังคงลืมตาตื่นขึ้นมาในทุกวัน แม้จะไม่มีเงิน ไม่มีแรง ไม่มีอนาคตที่แน่นอน แต่ก็ยังมีลูกที่เป็นดวงใจ ดังนั้นงานที่ใช้แรงงานอยู่กับบ้าน คืองานที่สองตายายเลือกทำ
วันได้ไม่กี่ตังค์หรอก แต่ก็ยังดียังพอมีกินมั่งนะ
แล้วเหล็กนี่มันเป็นเหล็กอ่ะ มันต้องใช้แรงเราไหวหรอ
จ้ะ ใช้แรงค่ะใช้แรง ใช้แรงจนดู <laughs> เส้นขึ้นเต็มไปหมด
เหล็กที่ทำนี่คือจะเป็นเหล็ก เหล็กอะไรนะเหล็กเส้น
เป็นเหล็กเส้นเหล็กเส้นก็ตัดมาให้ยาวแค่นี้ แล้วก็มาดัดเป็นสี่เหลี่ยมนะ แล้วดัดเป็นสี่เหลี่ยม
แล้ววันหนึ่งทำได้เยอะไหมครับ
ถุงหนึ่งสามสิบห้าโลได้ร้อย ห้าบาท ก็วันนึงก็วันสองถุงร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ทำถึงสี่ห้าทุ่มก็นั่งจน ไม่รู้จะนั่งยังไง <laughs> สี่ทั้งวันเลย
คนมีลูกมีครอบครัวก็ต้องรักลูกรักครอบครัว
ครับ
สำหรับคุณตาเนี่ยมีลูกซึ่งพิการแล้วก็อาจจะ มีชีวิตที่ยากลำบากเนี่ยความรักของเรา น้อยลงหรือว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ลูกเป็นอยู่เป็นภาระไหมครับ
ไม่เป็นไม่เป็นภาระอะไร ก็ดูแลเขาไม่อดอยาก เรายังไงก็ กินกันไป มีพริกป่นน้ำปลา เหยาะๆไปราดข้าวดีกว่ากินข้าวเปล่าๆอย่างนั้น ก็ ผูกพันก็เป็นห่วงเขาแล้วแหละ
นี่คือเรื่องราวของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้ร่างกายที่อ่อนล้า เรื่องราวของคนที่ไม่เพียงยืนหยัดเพื่ออยู่ แต่ยืนหยัดเพื่อให้คนข้างหลังได้อยู่ต่อไป
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา